Give me the thing I make me light it up.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการกินหมากของคนแถบชายแดนนะครับ ว่าทำไมเขาถึงชอบกินหมากกัน หรือหมากมันอร่อยยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปซื้อหมากมาสองชนิดนะครับ นี่นะครับหมากที่ผมไปซื้อมานะครับ ซึ่งมันมีสองชนิดครับนี่ครับ นี่ชนิดที่หนึ่งครับหมากหวานครับนี่ครับหมากหวานพวกนี้นะครับ จะเป็นพวกเด็กพวกแบบยังไม่ค่อยผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ จะชอบกินซึ่งผมก็ชอบกินครับนี่ แต่ผมไม่ค่อยได้กินหมากนะครับ ผมไม่ไม่กินเลยครับแทบไม่กินครับ นี่นะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งคือ นี่นะครับ หมากแบบขมนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ราคาอันละสิบบาทนะครับ กล่องละสิบบาทนะครับ นี่นะครับสองกล่องก็ยี่สิบบาทครับ ซึ่งอันนี้คือแบบหมากขมครับ ซึ่งมันมีแบบขมปกติครับ อันนี้ที่ผมซื้อมา แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือขมมากครับ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อมาครับ ซึ่งผมไม่รู้รสชาติมันครับ ว่ามันจะขมมากขนาดไหนครับ ก็ผมก็ซื้อมาแบบขมปกตินะ นี่นี่ดูดีๆครับ อันนี้มันเป็นเหมือนอะไรล่ะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนมะพร้าวครับ อันนี้มันเป็นเนื้อมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเขาผสมสีเลยเขาทอดอะไรนี่แหละครับ นี่นะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูส่วนผสมข้างในของนี่นะครับ ของหมากหวานก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง หรือมันจะอร่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิม แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ คนถึงชอบหรือไม่ชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูครับไปโอเคนะครับ นี่นะครับเป็นหมากหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะข้างในมันดูนะครับว่าว่าส่วนผสมของมันแต่ละอันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาแบบชิ้นดีๆนะครับ นี่นะครับ ก็มันอยู่ประมาณกี่ก้อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดก้อนสิบบาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ ส่วนผสมของหมากที่เด็กๆเขาชอบกินนะครับ นี่มีอะไรนี่ อันนี้คือลูกหมากครับดูดูดูเห็นไหมครับ โอ้โห แค่พูดก็อยากกินเลยครับนี่ แล้วไอ้อันนี้ก็มันเหมือนเม็ดข้าวอะครับ ดูครับเห็นไหมครับมันเหมือนเม็ดข้าวครับ นี่แหละครับเม็ดข้าวแล้วก็มันจะมีเป็นอะไรล่ะครับ เหมือนพวกแป้งหรืออะไรที่มันทำให้หอมๆขึ้นครับ ก็ส่วนผสมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอะไรสีขาวๆนี่ผมก็เรียกไม่ถูกนะ อ่า ก็หมากหวานก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่มันอร่อยอยู่ครับ อร่อยพอสมควรครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหมากขมต่อกันนะครับ ไป อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมของหมากขมกันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงออกมาสักชิ้นหนึ่ง ดูครับ อย่างแรกที่เราเจอเลยคือนี่ ใบพลูครับเห็นไหมครับนี่เปิดเข้ามามันก็จะมีอันนี้คือลูกหมาก อันนี้ใบพลูแล้วดูครับไออันสีดำๆนี้คือมันเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เรียกไม่ถูกหรอกครับเอาส่วนผสมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับดูครับหมากที่คนแถวชายแดนเขากินนะครับคนหรือคนพม่านะครับนี่นะครับ มันก็มีแค่ประมาณนี้แหละมีไอสีขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเรียกอะไร สักอย่างนี่แหละก็เพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับก็มีประมาณนี้แหละ แล้วผมจะขอบอกนะว่าถ้าเกิดเรากินหมากขมหรือ หมากหวานเยอะๆหมากขมครับผมคิดว่าหมากขมน่าจะมีผลเยอะครับถ้าเรากินมันเยอะๆนะครับ มันจะทำให้เรามึนหรือเมาได้ครับจริงครับซึ่งผมเคยแล้วครับ เอาโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับว่าส่วนผสมของหมากที่แบบคนแถบชายแดนหรือคนพม่าเขากินคือแบบมีส่วนผสมแค่นิดเดียวครับนี่นะครับอันนี้คือหมากขมนะครับ หมากขมนี่คือแบบมันทำให้กินเยอะๆแล้วมันทำให้เมาได้นะครับผมพูดจริงๆนะครับเพราะผมเคยแล้วครับถ้าแบบ หมากหวานก็เด็กๆครับอร่อยอร่อย เหมือนลูกอมอะไรประมาณนั้นแต่มันอร่อยครับ แล้วจริงด้วยครับหมากมันมีทั้งข้อดีนะครับข้อเสียผมไม่ค่อยแน่ใจครับแต่ข้อดีของมันคือ มันช่วยดับกลิ่นได้ครับ แล้วผู้ใหญ่หรือลุงหรือใครเขาบอกว่าช่วยทำให้ฟันแข็งแรงด้วยอันนี้มันจะจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่มันช่วยดับกลิ่นแล้วก็ช่วยหลายๆอย่างครับอันนี้คือผมไม่รู้มากมายขนาดนั้นครับแต่ที่แน่ๆมันช่วยดับกลิ่นปากเราได้ครับแบบหวานก็น่าจะเช่นเดียวกันครับ นี่แหละแบบหวานก็โหแดงจับ น่ากินมากครับมันจะหวานแบบโอ้โหหวานอร่อยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองกินแบบอันหวานก่อนครับ อันขมไว้ทีหลังครับโอเค ดูนะครับอันหวานมันจะ อร่อยหรือรสชาติมันจะเป็นอะไรประมาณไหนนะครับกินทั้งคำเลยครับ อือหือ แบบรสชาติมันแบบหวานกัดลงไปเหมือนคอมันจะเย็นๆหวานๆยังไงไม่รู้ครับซึ่งอือหือมันก็อร่อยดีนะอือหือกินไปกินไปผมคิดว่ามันทำให้ ผมคิดว่ามันทำให้เราติดหรือเราที่แบบอยากกินมันต่อได้ครับ ดูว่าผมกินผมพูดไปโอ้ อันหวานอร่อยครับ เพราะรสชาติมัน หวานหวานกลมกล่อมนุ่มๆมันไม่ค่อยมีหมากใหญ่นะครับที่เราเห็นเห็นกันนะครับก็เจ็ดอันสิบบาทครับแต่บ้านผมนะแต่ที่อื่นผมไม่รู้และไม่แน่ใจนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองกินหมากขมนะครับซึ่งผมขอบอกตรงๆนะครับผมไม่ค่อยกินหรือแทบไม่กินเลยครับหมากหวานผมก็ ไม่ค่อยได้กินหรอกครับพวกมุงพวกหมากพวกนี้นะ ส่วนมากผมกินขนมมากกว่า <laughs> ผมชอบขนมดู ว้าวมันจะขมๆนะครับมันอาจจะไม่หวานอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบขมปกตินะครับแบบถ้าขมมากมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ครับ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เคยกินกันมั้งครับ ผมจะลองกินแบบ รสชาติขมนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ลองกินดูครับ อืม รสชาติแบบขมคือแบบ ยังไงครับ เหมือนมัน ดูครับเพิ่งกัดครับ ผมเพิ่งกัดนะครับเนี่ย ผมอยากจะบ้วนปากแล้วครับ โอ้โห ผมขอบอกคำเดียวครับ ว่าแบบขมนะครับ ผมขอบอกคำเดียวครับว่าแบบขมเนี่ยนะครับ เวลาเรากัดมันลงไปนะครับมันจะทำให้เหมือน มันจะทำให้เหมือน ยังไงนะครับน้ำลายเราขึ้นมาเยอะมากครับดูครับ ผมกัดไปแป๊บเดียวครับ น้ำลายเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ อืม ปกติเขาจะไม่ค่อยกลืนนะครับเขาจะบ้วนทิ้งครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ แบบขมคือมันจะทำให้น้ำลายเราขึ้นมามากนะครับเราแค่กัดลงไปแค่ไม่กี่คำครับมันจะเหมือนมีน้ำขึ้นมาเยอะมากครับดูครับหมักแบบขมนะครับ โอ้มันเป็นไปได้ยังไงผมก็ไม่รู้ครับดูครับนี่คือขนาดผมกัดไปได้เคี้ยวไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วมันรู้สึกแสบๆคอครับโอ้อันนี้คือแบบขมปกตินะครับมันช่วยทำให้น้ำลายเราขึ้นมาเยอะมากครับในปากเหมือนมันจะเต็มปากแล้วดูว่าผมพูดน้ำลายยังกระเด็นเลยครับ มันไม่เหมือนแบบหวานนะครับ แบบหวานกินแบบ ปกติอร่อยอร่อยครับ ว้าว สุดยอดครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับก็คงมีเท่านี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆชอบใจคลิปอย่างนี้ก็กดไลค์ไว้ให้ผมนะครับถ้าชอบมากก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหมากที่คนพม่าหรือคนแถบชายแดนเขากินกันครับว่ามันเป็นยังไง ดูครับตอนนี้ผมพูดไปขนาดมันหมดแล้วนะครับเหมือนน้ำลายผมมันขึ้นมาเต็มปากเลยครับ โอ้มันเป็นไปได้ยังไงผม รู้สึกว่ามันแปลกมากครับแล้วตอนนี้เหมือนคอผมมันจะติดหมากครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บายกินหมากต่อ ไป